เช้านี้เราทอดปลานะจ๊ะเพื่อนๆทอดปลาแดดเดียว ทอดปลากับทอดไก่ ทอดปลากับทอดโครงไก่ เช้านี้ กินง่ายๆ กินข้าวกับทอดปลา ปลาเราตากแดดไว้ ปลาแดดเดียวด้วยนี่ ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เราก็แยกใส่ถุงไว้เราจะไปตักบาตรพระพึ่งลันลังข้างนะคะนี่ พึ่งลันลังข้างเดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันจ้าพระมาบิณฑบาตเลยนี่ เรามาดู ในบ้านคอยทำความสะอาดผัก ทำความสะอาดแปลงผัก รอพระมาบิณฑบาต เสียหญ้าออกจากบักพริกบักเขือ อืม อืมนี่ตะกี้บาท รอพระก่อน เบิ่งคนเสียหญ้าไปก่อน มะเขือพริกตะไคร้พอได้กินอยู่เด้อ นี่ก็หอมแบ่งหอมแบ่ง นี่หอมแบ่งผักแป้น นี่มะเขือกำลังปลูกใหม่ พริกหน่อยตะไคร้มะละกอ มะเขือตอแหล ดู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  ดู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  บ้านติดถนน ลมบ่ลมเบิ่งเอาเนาะ พระมาหรือยัง พระกำลังมาเลยจ้ะพระกำลังมานำทาง พระกำลังมา พริกหน่อยพริกใหญ่เฮาก็ งามแล้ว ได้เก็บกินหลายรอบแล้ว พระกำลังมาเฮาสิไปใส่บาตร อากาศก็ลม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  อากาศแบบลมๆเลย เราใส่บาตรกัน มาแล้ว กำลังเดินมาเลยจ้ะหนู
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
หนาวลมหนาวลมหนาว อากาศมื้อนี้ลมลม เพิ่งดอกลำไยนี่นี่ข้างบ้าน ดอกลำไย นี่ จะดกบ่ดกจะจับบ่จับเบิ่งดอกนี่นี่ต้นบักส้มโอ ส้มโอบ่จับแล้ว แต่ลำไยลมๆบางสีก็สิบ่คูหมดซะบ่ ดอกมัน อ่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ